ไอ้พัสดุมาส่ง รักกูเซ็น ไม่พอใจกดใหม่ไอ้ เซ็นอีก จองโดได้ แมว โอ้เอ้ย โอ้โห เจ้าหญิงมาถึงก็วาร์ปเลย กำลังจะเปิดคลิป เอาเป็นว่า สำหรับคลิปนี้ก็กลับมาอีกแล้วกับ Guardian Tales ครับ เจ้าหญิงว่าไง อ่ะ มากันอีกรอบ เราก็จะไปเล่น stage ย่อยแล้วนะ เหลือแค่2 stage แล้ว อันนี้ quest คือ อ้าว ไม่ขึ้น แล้วเนี่ย นี่มีนี่หว่า ก็เหลือแค่2 stage นี่แหละ ผมเปิดเสียงคืนนะคลิปนี้เพราะว่าผมอยากฟังเสียงตัวละคร คือผมก็ไม่รู้ว่าผมจะ จำบทตัวละครได้ไหมแต่ว่าช่างมันเถอะ ส่วนอันนี้quest ไม่มี อันนี้น่าจะ ไปยึดฐานคืนอีกมั้งเนี่ย ใช่ไหม มี แบบตัวหน่อย ไว้เราช่วยฐาน ช่วยดูฐานเลย ไปดู ทุบของเลย มันไส้เลยวางอะไรตรงนี้ ทุบทิ้ง
潜入チームはまだか。あ、あなたは。
อ้าว ถูกต้องผมเองอะ ได้ยินเรื่องของเจ้าแล้ว
そうなのですか。プロメテイア様が我々に救いの手を。自爆モードを起動するために必要なスイッチは3つです。
มีสวิตช์ตั้งระเบิด 3อัน
スイッチを全部押したら裏側の通路で脱出してください。
กดสวิตช์ทั้งหมดแล้วเราจะออกด้านหลังเหรอ
では健闘を祈ります。
ขอให้โชคดี ฮะ ไม่ได้ยินคืนเหรอ
ちょっと。
อ้าว หยุด อ้าว ลั่น
実はさっきナイアン一等兵をはじめ潜入組がスイッチを押すために突入しました。
เมื่อกี้มีกลุ่มแทรกซึมเข้าไป
今のところ連絡もありません。
กดสวิตช์แล้ว
失敗したと思われますが、
จนถึงตอนนี้ยังไม่มีข่าวคราว
彼らがまだ生きていたら助けてはもらえませんか。
จะเจอให้ช่วยเขาออกมาด้วย รับทราบ ไม่ว่างเลยไหม <laughs> ชั่วเกินเลยโอเค
本当ですか。それでは
จริงเหรอ
お願いいたします。
มั้ง โอเค ไปกันดีกว่า
ティタンのやつらしつかい。
เฮ้ย อืมเจอหน้ากระทืบเลยลืมฟังมันด้วยว่ามันพูดอะไรกัน
存在せぬ。
ตรงนี้มีอะไรขอเดินดูก่อนแล้วกันมีไฟหนึ่งตรงนี้มีอีกไฟหนึ่งเดินอ้อมได้นี่หว่าเหมือนกันเลยตีทะลุไม่ได้เราแม่งกังเกินโอเคเอา
マスター、早く次のご命令を。
แล้วก็ ตรงนี้มีปุ่มปุ่มหนึ่งติดแล้ว แล้วก็ ไหนดูตรงนี้ไอ้อ้วน ตัวเดียว
私が相手だ。
โอ้นี่แน่เลยเนี่ยกองทหารนี่แอบเข้ามา
あいつらも
ลอบเข้ามาก่อนหน้านี้
そうだったな。お前にも最後まで言わないでもらいたいものだ。
ตัวก็เล็กแต่หลบไม่ได้ ระเบิด หน่อย
そうすれば
เฮ้ย
より長くお前を苦しめられるからな。
มีโล่ด้วยเอาโล่ไปโดนระเบิดโอเคดีเก็บ แล้วก็ ลงไปช่วยทหารหน่อย โอเค ลงไปดูดิ
これくらいではいかないですよ。
ใคร
ありがとうございます。
貴様らの首に価値など存在せぬ。
เฮ้ยขอบคุณขาข้า
どうやら私はもうダメみたいです。
มันคงเกินกำลังสำหรับข้าแล้ว
私に構わず自爆スイッチを押してください。
ไม่ต้องสนใจกดสวิตช์ได้เลย เออหยิบได้ พกไว้ก่อน แล้วคนอื่นหยิบไม่ได้โอ้โน คนอื่นนอนเหม็นไปแล้ว
ここでたくさんの仲間が死んでしまいました。
พวกเราเสียชีวิตที่สนามมากมาย
自爆モード起動。この機器は60秒後に爆発します。
อ้าว ฐานทัพกำลังจะเบิด
迅速に避難してください。
กำลังจะระเบิดใน60 วิ อพยพ โอ้โหแล้วถือ มีทุบหินด้วยเฮ้ยทุบดิเฮ้ยออกไปออกไปก่อน โยนทิ้งอย่างนี้เลย ทุบแล้วก็มาหยิบ มีกล่องด้วย ไปทางไหนวะเนี่ยโอ้กล่องอยู่ด้านขวาหมดเลย หยิบมาหยิบมา เดี๋ยวค่อยเก็บที่หลังได้อยู่มั้ง เอาเป็นว่าตอนนี้เอาตัวรอดจากที่นี่ก่อน
あそこに
หวังว่าของมันจะไม่ระเบิดทิ้งไปนะ
隠された補給品がいます。
これくらいではいかないです。
เฮ้ย ม
下ろしてもらえますか。
ีระเบิดอีก
変化の術、
เฮ้ย
びっくりしました。
เอาใหม่ปาระเบิดหน่อยเฮ้ยเวลาจะหมดแล้ว5 วิ โอเค
来ましたか。
มาแล้ว
待ってました。
กำลังรออยู่
出入り口を封鎖する。
ปิดประตู
封鎖。
โอเค ไป ระเบิดหมด
隊長！
ท่านหัวหน้า
生きていたか。
นี่รอด
再会の喜びは後回しにしましょう。
ทั้งคนหนึ่ง ไว้มาแสดงความยินดี
総員撤退。
ตอนนี้ถอยทัพก่อน โอเค
撤退、急げ。
ถอยทัพ หอบไปแล้ว เฮ้ย แล้วของผมอ่ะ เปิดประตูให้ก่อนดิ
あなたのおかげで無事作戦を終えることができました。
ท่านเราจึงทำได้สำเร็จปลอดภัย
本当にありがとうございます。
ไม่ปลอดภัยแล้วหายไป2นายแล้วล่ะ
ありがとうございました。
ขอบคุณ
一度英雄に敬礼。
สดุดีแก่ฮีโร่ นี่ตะเบะโชว์ทีนึงฮะ
我々も
อ้าว
そろそろ本隊に合流する予定です。
<laughs> เฮ้ย
つまらないものですが、
ดูไหนขาไม่ไหวแล้วอ่ะ
お礼として我々の補給品を箱に入れておきました。
ลุกขึ้นมายืนตะเบะแล้วก็ลงไปนอนต่อ
ではまた。
เอาเป็นว่าใส่ของ ไว้ในกล่องเรียบร้อยแล้ว โอเคอ่ะ ลิ้นพัน เอ้ย ลิ้นกาก ถ้าจะขอบคุณก็เปิดประตูให้หน่อยดิ ในนั้นมีคลังสมบัติอยู่อ่ะ เอาเป็นว่าช่างมัน เราเดี๋ยวค่อยมาเอาใหม่แล้วกัน แกะเลย โอเค ไปแล้ว เดี๋ยวผมเอาใหม่แป๊บนึง เดี๋ยวไปเก็บของขวัญ เอ้ย ไปเก็บกล่องใหม่ ได้มา 50 เพชร แล้วแต้ม อีเวนต์ อะไรไม่รู้ เข้าใหม่ โอเค เสร็จแล้ว แล้วก็ รับกล่อง อีกด้านหนึ่ง อันนี้มี quest ดู quest ได้ อันนี้คือ เพื่อนของแบ็คลิงนี่มัน โดนลักพาตัวไปนะ อันนี้ไม่มี ทำไมไม่รู้ ผมก็ลืม footage แล้วด้วย อันว่า เรา ไอ้บักลิงนี่มันต้องการความช่วยเหลือนะ เราก็ไปช่วยมัน อยากได้อยากดีทัน ตัวเล็กมองไม่เห็น แม่ง คืออยู่ในจอตัดต่อแล้วมันเล็ก
こいつ、なんてパワーだ。
เจ้านี่พลัง
私の戦闘力
เฮ้ยพลังค่าเกิน500,000แล้วเล่น Rise of Kingdom อยู่เรื่อยวะ
しかし僕たちの力を合わせれば
เฮ้ยจะบ้า
十分に勝機はある。
เอาชนะมันได้ถ้ารวมพลังกันเหรอ ไหนดูดิ อ้าว แพ้พลัง500,000แล้ว
ねえ
ดูแอด
ル
เพื่อเพิ่มพลังคูณ2
キー
เฮ้ยระเบิด
やったか。
นี่มัน เฮ้ย
これで終わりですか？
ได้แค่นี้ โดนแล้ว เรา ไหนตี ตีแวะแวะแวะอ้าวล่วง
これが最強の騎士団
เฮ้ยพลังของ guardian ที่แข็งแกร่งที่สุดเพิ่งสมัครมาคือสมัครมาว่าเมืองแตกเลยแข็งแกร่งเงี้ยเลย
ガーディアンズの力なのか。頭が。
ขอโทษหูข้า
俺たちも助けられてばかりじゃいられないぞ。次の部屋に行ってるから
จะรอรับความช่วยเหลืออย่างเดียวไม่ได้
ゆっくり来なよ。
เดี๋ยวพวกข้าไปจัดการทางข้างหน้าให้ท่านตามมาทีหลังก็ได้
これくらいではいかないですよ。
จะได้เหรอวะไม่เชื่อ โอ้โหแม่ง
変化の術、
ไหนทางโล่ง
びっくりしました。
たかし
ไม่ โอ้
拳。
เบส ชื่อเบสหัวเหลือง
てめえも友達の元に送って
เจ้าก็จะได้ตามเพื่อนเจ้าไปแล้ว โอ้ยคอ
許さない。
ให้อภัยไม่ได้เด็ดขาด ยังมันโกคูแล้ว เฮ้ย เป็นโกคูจริงนี่
ルキー
เฮ้ยบักลิง โอ้โห damage ทีละสอง
俺は怒ったぞ。
โอ้โหยิงแล้วนะโว้ย เฮ้ย มีคำว่าโว้ยในเกม ดู
これくらいないですよ。
รีบตามไปดูอยู่ขวางชู่ แม่งเกะกะเก่ง มาแล้ว ขอคุยกัน โอเคคุยกันแล้ว อ้าวยังเหลือมึงอีกสองตัวไอ้อ้วน
エライザ、無事だったんだな。
เอ้ยข้าเพื่อนปลอดภัยดี เฮ้ยมือแล้ว
お前は。
ฟีเจอร์ พลังโจมตีของข้าถึงแสนแล้วเมื่อกี้มึงก็ 500,000ไม่เหรอ
この携帯の私の戦闘力は100万です。
พลังรถเหรอ
あなた、少しは楽しませてくださいよ。
เรื่องนั้นช่าง สนุกกันหน่อยดีกว่า เฮ้ย
こいつ
วาร์ปได้
また強くなってやがる。
วาร์ปโหด
わかった、受けてやる。
อยากได้แบบนี้ใช่ไหม
エネルギー。
เฮ้ย
どこを見てるんですか？それは私の残像ですよ。
จบเอายัง เฮ้ย มองไปทางไหนกันนี่โดนเดดบีม
やっぱりタカシは戦ってる時が一番かっこいいわ。
เดดบีมยิงเป็นเม็ดกันเลย สมกับเป็นดากอน ดากอนอะไรดากอนบอล
なんですって、拳が。そんな。
อ้าว
でも大丈夫です。
เบนเดี้ยงไปแล้ว
拳は青い宝石で復活させますから。
กังวลเลยใช้อัญมณีสีฟ้าได้
それよりもタカシの新たな力を目覚めさせていただき、
ขอบคุณมากที่ทำให้ดากอนได้รับพลังใหม่มาแค่เดินดูเฉยๆไม่รู้เรื่องเลยโอเคได้การ์ดเป็นคนดีด้วย
ありがとうございます。
つまらぬ選択だな。
นี่ตีมอนทีเดียวเอง เปิดกล่อง ไอ้เบสมันไอ้ดาร์กไอ้โอ้ยลิ้นไอ้ดากอนไปไหนแล้ววะ ตีเสร็จแล้วหายไปเลยเหรอ เฮ้ย แล้วมันหายไปไหนวะไอ้เบสก็หาย หาไม่เจอ หายหมด เอาเป็นว่าเราก็ คุยไม่ได้แล้วเหรอคุยไม่ได้แล้วจริงดิ ก็หมดแล้วหมดแล้วอ่ะ เอาเป็นว่าเราก็แทะเสาแล้วก็ ไปกันดีกว่า งับ เสาแตก โอเค คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้แหละครับผม <coughs> เอาเป็นว่าสำหรับ Guardian Tales สเตจย่อยในคลิปนี้ครับผมก็ จบกันเพียงเท่านี้ สำหรับ คลิปต่อไปก็น่าจะไปต่ออาณาจักร โรงเรียนเวทมนต์ อะไรนี้อะไรสเตจรอง ใช่ นี่เรื่องเสริม
もうお腹いっぱい。
เอาเป็นว่า ก็ขอขอบคุณที่คนที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้ เจ้าหญิงหิวไก่ เอาเป็นว่า ช่างมันเถอะ พิมพ์ดูเช็คหน่อย <laughs> คลิปจบแล้วมีแค่นี้แหละ สวัสดี